สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสมเด็จย่านะครับ อยู่ที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าวนะครับ ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นประตู รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านนี้เลย อันนี้คือทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้จะเป็นห้างยูเนียนมอลล์นะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ อันนี้ก็อยู่ในบริเวณสวนสมเด็จย่านะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเดินไปดูบรรยากาศของ สกายวอล์กนะครับ มันจะมีเป็นสกายวอล์กที่เชื่อมต่อจาก สวนสมเด็จย่าตรงเนี้ยแล้วก็เชื่อมไปทางปตทนะครับ ซึ่งตอนนี้เขามีการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะพาทุกคนไปเดินดูสักนิดนึงว่าเป็นอย่างไรบ้าง นี่คือสวนสาธารณะนะครับที่อยู่ข้างๆกับ ห้าแยกลาดพร้าวแล้วก็อยู่ข้างๆกับห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ จะมีการก่อสร้างอันนี้คืออาจจะยังแบบมีการ พัฒนาปรับปรุง ไปเรื่อยๆนะเนี่ยก่อนหน้านี้เขาไม่มีหลังคาตรงนี้นะตอนนี้ก็คือมีการก่อสร้างหลังคานะครับยาวไปจนถึง จุดเข้ารถไฟฟ้าเลยนะครับอันนี้คือเป็น เอ็ม อาร์ ที ประตูสามนะครับ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินประตูสามนะครับออกมาพอออกมาประตูสามปุ๊บเนี่ยเราก็เดินออกมาด้านนี้ได้เลยนะฮะ เดินออกมา เดี๋ยวพาไปเดินดูตอนนี้เขามีการแบบทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือถ้าใคร มีโอกาสมาใช้บริการก็ลองมาเดินดูเนาะ มาใกล้ๆแถวนี้ก็ลองมาใช้บริการดู ตอนกลางคืนก็จะมีไฟส่องสว่างนะเมื่อก่อนมันจะมืดๆนี่สวยเชียว เดี๋ยวลองไปดูว่า หลังจากที่เขาทำแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตรงนี้ก็ นี่ไงเขาจะเขียนอยู่ บริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็สวนวชิระเบญจทัศน์นะครับสวนรถไฟนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวแบบเดินไปข้ามไปฝั่งตรงนู้นเพราะว่าปตทก็จะอยู่ตรงข้ามกับของเรานะครับ ลองเดินดูนี่นู่นนู่นนู่นปตทอยู่นู่น อุ้ยอันนี้เขาเขียนว่าเปิดทดลองใช้งาน อุ้ยมี อุ้ยด้านข้างเขามีอันนี้ด้วยอ่ะ ด้านข้างมีกระจกด้วยทุกคน อ๋อเขาทำแบบขั้นบันไดให้มันคมขึ้น ให้มันแบบเดินดีขึ้นแล้วก็ เอ่อ มีกระจกอยู่ด้านข้างกระจกก็คือเป็นกระจกแบบหนาๆเลยนะ เดี๋ยวลองเดินดู โอ้ เป็นอุ้ยมีอันนี้ก็มีทางมีทางผู้พิการสายตาด้วย อ๋อนี่ไง โอ้โห รถเยอะมาก เห็นไหม นี่นะครับ แต่ว่ามันจะแบบตรงนี้นิดนึงเพราะว่าตรงนี้เขา ขยับไม่ได้นะมันก็จะสูงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เพราะว่ามันเป็นทางรถนะขยับไม่ได้นะ ถ้าใครมาก็ระวังนะครับระวังหัว นี่ มีอย่างนี้เลย อู้ อันนี้วิภาวดีนะครับไปฝั่งรังสิตนะวิภาวิภาวดีรังสิตนั่นเอง รถเยอะเชียว เอ๊ะ อ่ะแล้วเราจะไปฝั่งนู้นไปยังไงอ่ะ อ๋อก็คือไปได้เลยนี่ไงสกายวอล์กนะครับไปปตทนะครับ ถ้าใครจะไปสวนรถไฟลงฝั่งนี้ได้นะครับ เนี่ยเขาทำดีมากเลยมีกระจก มีกระจกสองฝั่งเลย นี่อ๋อนี่สวนวชิระเบญจทัศน์สวนรถไฟนะครับก็คือไปฝั่งทางนี้ได้ หรือว่าถ้าใครแบบ ต้องการที่จะไป ช่องทางอื่นๆก็ ลงฝั่งทางนี้ได้นะครับ นี่เขามีบอกว่าหลังคาคลุมด้วย อย่างดี นี่นะครับไปเดี๋ยวเรา ไปเดินดูดีกว่าว่า เออ <laughs> น่าจะน่าจะไม่ได้พาไปสวนรถไฟนะ คือเราไปสวนรถไฟบ่อยมาก คือแบบพาไปสวนรถไฟบ่อยมากเลย แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยพาไปสวนรถไฟพาไปสวนรถไฟ สวนรถไฟนี่คือ เดินกันบ่อยมากเลย ไปไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะลงไปที่นี่นะฮะ ทางไป สวนวชิระเบญจทัศน์สวนรถไฟนะครับ อุ้ยแต่แบบ สวยอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยเราก็เคยเดินมาตอนที่เขากำลังทำอยู่นะ อันนี้ก็ดีเลยเนี่ยมี เอ่อ ให้ความสำคัญกับทางผู้พิการทางสายตานะแล้วก็เนื่องเนื่องจากว่ามีทางเดินจับอันนี้แล้วมีที่จับด้วยนะทุกคนเห็นไหมมีราวจับสมมุติว่าเราเดินไปเราก็จับราวด้านข้างไปด้วยนะครับก็คือยังไงผู้พิการทางสายตาก็เอ่อไม่ ไม่ล้มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินเดินดูบรรยากาศกัน อันนี้ก็ จะให้ฟิลประมาณนี้ โอ้ โอ้สวยงามเนาะนี่มีไฟด้านบนแล้วก็มีหลังคาด้วยนะครับแล้วชอบตรงหลังคาอย่างเงี้ยรู้ไหมแบบหลังคามันจะเป็นหลังคาแบบว่าคล้ายๆแบบเอ่อกระจกแล้วก็อาจจะมืดๆหน่อยๆนะแต่ว่ามันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเอ่อกว้างขวางนะบรรยากาศมันก็จะดีขึ้นนะ สวยงามเนาะ อันนี้ <laughs> เนื่องจากว่าเอ่อเรานะ ชอบเราชอบมันแบบมันสวยดีนะทุกคนคือเอ่อพอได้แบบมายืนดูเออเขาทำแบบว่าดีอะ ทำแบบสวย อ่ะเดี๋ยวเรา พาเดิน ดูบรรยากาศนิดหน่อยนะฮะ นี่เลย ก็คือ เป็นสกายวอล์ก ที่เชื่อมต่อมาจากสวนสมเด็จย่านะครับแล้วก็ไปทางด้านของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับ พี ที ที Public Company Limited นะครับ อ๋อเห็นไหมก็สบายขึ้นไม่ต้องแบบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ เวลาเราจะมาทางฝั่งเนี้ยเราลงบันไดเออเราลงสะพานลอยเสร็จปุ๊บเราก็ต้องวิ่งข้ามถนนใช่ไหมข้ามถนนข้ามถนนอ่ารถมาแล้วก็ มันก็ไม่ได้อยู่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ อ๋อนี่คือเดินสบายแล้วก็คือแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ย เห็นไหมมันก็จะมีแบบบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวลองเดิน คือด้านข้างเขายังอันนี้อยู่เลยอันนี้เป็นการเปิดทดลองการใช้งานนะครับอาจจะยังไม่ได้แบบว่าอู้ใช้งานแบบจริงจังอะไรเงี้ยนะ เขาเปิดทดลองให้ลองใช้งานดูก่อนว่ามันเป็นอย่างไรบ้างอาจจะแบบรับ feedback อะไรเงี้ยนะสำหรับประชาชนที่มาใช้บริการแล้วว่ามันดีนะเนี่ยเห็นไหมคือข้างบนเนี่ยมันเป็นกระจกใส อ่าแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ใสแบบมันเป็นกระจกแต่ไม่ได้เป็นแบบกระจกใสอะไรเงี้ยเป็นกระจกแบบว่าอาจจะมีแบบความมืดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการกันแสงนะครับ แล้วพอมันเป็นกระจกอ่ะมันทำให้รู้สึกว่ามันโล่งมันมันไม่อึดอัดอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบ หลังคาที่มันมืดๆอะไรมันอาจจะรู้สึกว่าอึดอัดแล้วก็แบบเดินไม่สบายอย่างเงี้ยแต่อันนี้สวยมากเลยชอบ เห็นแล้วบอกว่าเออโอเคเขาทำเขาทำได้ดีพอสมควรเลย ดูแข็งแรงแล้วก็ด้านข้างก็จะมีกระจกกระจกก็ไม่ใช่กระจกแบบว่า แบบบางๆนะทุกคนก็กระจก <laughs> กระจกหนาอยู่นะ เนี่ย ทำดีอยู่ นี่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับนี่เราเดินมาตอนนี้คือยังไม่ค่อยมีคนมาใช้บริการเท่าไหร่นะฝั่งเนี้ย ก็คือถ้าไปทางนี้ก็เขาเขียนอยู่ เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินสวนสาธารณะจตุจักรอ๋อถ้าลงลงฝั่งตรงข้ามตอนนั้นเดินข้ามถนนมาแล้วเดินลงไปฝั่งตรงนั้นก็จะเป็นสวนจตุจักรนะครับแต่ว่าถ้าใครมาสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟก็เดินตามมาได้เลยเซ็นทรัลลาดพร้าว ถนน ดีเนาะ เดิน คือมาทำไมฝั่งนี้อ๋อมากินกาแฟ แล้วว่าจะมาหากาแฟกินแถวนี้เนี่ยไปกินกาแฟตรงนี้ ตรงเอ่อ สวนอะไรนะที่เป็นแบบ สวนสวนโมกอ่ะ มีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งนะครับสวนโมกแต่ว่าเป็นร้านกาแฟแบบ กาแฟร้อนกาแฟเย็นเขาไม่มีกาแฟปั่นนะ ลงที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังเดินลง โอ้ทุกคนเห็นไหมดีเนาะ คือ จริงๆเราแบบเราไม่ได้มารีวิวเราไม่ได้มารีวิวในฐานะของแบบโอ้โหผู้รีวิวข้อมูลอะไรเงี้ยเรามารีวิวในฐานะผู้ใช้บริการจริง เออถ้าแบบเรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วก็โอเคนี่นี่เห็นไหมเขามีป้ายบอกอยู่ว่า ตลอดระยะทางฝั่งที่มาเห็นไหมอู้สวยมากเลย เขานี่แบบห้าแยกลาดพร้าวไปสมเด็จย่านะฮะแล้วก็เดินย้อนกลับไปนี่นะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ห้ามสูบบุหรี่นะครับ ที่เขาติดป้ายไว้ อันนี้เป็นทางด่วนนะฮะ โอ้ คือมันเป็นช่วงการทดลองนะก็ ห้ามห้ามเหยียบในพื้นที่ที่ทาสีที่ทาสีตรงไหนอะ <laughs> ยังไม่เห็นพื้นที่ทาสีเลย ห้ามสูบบุหรี่ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะลงไปด้านล่างคือตอนนี้ เมื่อกี้เราเดินไปจนสุดทางแล้วนะก็เลยลองเดินย้อนย้อนกลับมาให้ดูอีกนิดนิดหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไป หากาแฟ นั่งดื่ม สบายๆนะ นี่เลยนะครับ สวยดี ก็มันจะมีมันจะมีแค่ตรงบริเวณแบบสะพานลอยตรงนู้นน่ะสะพานลอยที่สะพานลอยที่มันอยู่ตรง บริเวณเอ่อทางข้าม ถนนน่ะที่มันจะแบบแก้ไขไม่ได้แล้วเพราะว่าสะพานลอยมันก็มี มี ทางรถอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็แต่จริงๆอ่ะก็น่าจะมีส่วนน้อยนะคนที่สูงสองเมตรอ่ะ <laughs> คนไทยน่าจะมีอาจจะไม่ได้เยอะมากก็คือถ้าแบบเราไม่ได้สูงสองเมตรอ่ะก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็เดินผ่านได้ปกติแต่ถ้าใครสูงเกินสองเมตรก็อาจจะต้องก้มหัวนิดนึงนะ อืมนี่ประมาณนี้นะฮะคนมาใช้บริการเยอะเชียว แล้วก็ สวยด้วยนะ คือเขาทำดีมากเลยอ่ะ เนี่ยจริงๆอ่ะอยากให้แบบว่าถ้าเป็นสกายวอล์กทั่วๆไปที่แบบว่าอยู่กลางแจ้งอะไรเงี้ยก็คือทำหลังคาอย่างนี้ได้เลยนะ คือมันอาจจะแบบมีแสงเข้ามาแต่มันไม่ได้ร้อนไงทุกคน เนี่ยมันมันเราเราก็เจอแสงนะแสงแดดอะไรมันก็เข้ามาปะทะตัวแต่ว่ามันไม่ได้ร้อนอากาศมันก็แบบเย็นๆไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปที่ร้านไปหาร้านกาแฟไปหาแบบอะไรแถวๆนี้กินแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลงด้านล่างแล้วนะ ตอนนี้เราลงมาด้านข้างแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ พื้นที่ทางเดินนะอันนี้ก็จะเป็นทางลงเนี่ยปตท.เป็นผู้สร้างนะครับตรงนี้คือปตท.สร้างมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์นะแล้วเจ๋งตรงที่เห็นด้านข้างนี่ไหมตรงนี้คือเป็น ทางเดินนะครับแล้วก็เขาก็จะมีหลังคา แบบ กันแดดนะแล้วบนหลังคากันแดดก็คือเป็นโซลาร์เซลล์ทุกคนดูดิ เห็นไหม เนี่ยเจ๋งนะคือถ้าสมมติว่าประเทศเราทำได้อย่างนี้เยอะๆก็จะดีนะสำหรับของที่เป็นแบบสาธารณประโยชน์หรือว่าเป็นของ ของแบบทางภาครัฐเนาะเอาโซลาร์เซลล์ไปวางเลย <laughs> ด้านบนรับรองผลิตไฟกันกระหน่ำแน่เลยอะ่ะ เพราะว่าแดดประเทศไทยก็รู้อยู่นี่ไง บริษัทปตทจำกัดมหาชนนะครับมอบให้เป็นสาธารณประโยชน์นะครับอ่ะเดี๋ยวพาแบบ พาเดินดูด้านล่างแล้วเจ๋งตรงที่ตรงทางเดินอ่ะเขาก็จะทำแบบ คือเขาเขามองแล้วว่าแบบมันสำหรับคนพิการทางสายตาต้องแบบใช้ประโยชน์ได้อันนี้คือทางข้างล่างเขาก็ทำใหม่นะฮะเนี่ยเห็นไหม ทางเดินข้างล่าง คือถึงแม้ว่าใครอ่ะไม่อยากเดินด้านบนนะลงมาเดินด้านล่างก็สามารถเดินได้ปกตินะเพราะว่าเขาทำทางเดินด้านล่างก็โอเคอยู่นะครับ นี่เลยเนาะ เดี๋ยวพาเดินดู อันนี้คือ บริเวณด้านล่างของ Skywalk เนี่ยถ้าสมมติแบบ ไม่มี Skywalk ใช่ไหมมันก็จะเดินยากขึ้นเพราะว่าเนี่ยมันจะมีทางรถแล้วก็คือแบบรถเขาก็จะเลี้ยวเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าอะไรเงี้ยคือมันก็อาจจะต้องแบบเดินหลายต่อแต่ถ้ามี Skywalk ก็อาจจะเดินง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ นี่เห็นไหม ตรงนู้นคือทางไปสวนรถไฟได้เหมือนกันนะครับถ้าลงฝั่งนู้นแล้วก็เดินเข้าไปตรงนู้น สวนรถไฟอันนี้ประมาณนี้เนาะทุกคน เราก็พามาเดิน <laughs> พามาเดินดูบรรยากาศเนาะ ถือว่าแบบชอบนะทำสวยทำถึงทำได้โอเค ถึงเพราะว่าเอ่ออันนี้คือ เขาก็สร้างอำนวยความสะดวกจริงๆก็อำนวยความสะดวกให้กับคนข้ามถนนนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเขามีแค่แค่สะพานลอยตรงนั้นหน่อยเดียว ก็คือข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็เดินเดินเดินเนี่ยก็ต้องมาเดินแล้วแต่ก่อนอ่ะตรงนี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เขาก็ทำให้ใหม่ ของปตท อ่ะเดินเดิน สวนวชิระเบญจทัศน์เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่สวนวชิระเบญจทัศน์ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ไป สวนโมกอยู่ตรงนู้น ไม่ไกล ไปดื่มกาแฟแล้วก็ไปเดินเล่นสวนโมกกันเนี่ย นิดๆหน่อยๆ ไปเลย ไป ประมาณนี้นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย